รับอรุณกับปุ๋ยรุ่งอรุณ รับอรุณกับปุ๋ยรุ่งอรุณวันนี้ เรามาร่วมภาคภูมิใจกับพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามกันค่ะ ที่เขาพัฒนาทุ่งกุลาร้องไห้ จากอดีตที่แห้งแล้งน้ำท่วมทุกปี พื้นดินเค็มให้สามารถทำการเกษตรได้ และกลายเป็นแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิที่สำคัญของโลก และวันนี้มาดูว่าเขาใช้ปุ๋ยอย่างไร กับการปลูกข้าวหอมมะลิให้ได้คุณภาพดีแบบนี้
จังหวัดมหาสารคามเป็นเขตที่อยู่ในเขตทุ่งกุลาร้องไห้ แล้วก็เป็นเขตที่ปลูกข้าวหอมมะลิที่โด่งดังไปทั่วโลก ซึ่งใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ สูตรที่ใช้ก็คือ สามสิบ ยี่สิบ ศูนย์ แล้วก็รับรวงด้วยสูตร ยี่สิบ แปด ยี่สิบ ค่ะ
การปลูกข้าวหอมมะลิให้ได้ผลผลิตสูง เมล็ดข้าวมีน้ำหนัก การใส่ปุ๋ยในนาข้าวจึงเป็นสิ่งที่เกษตรกรต้องใส่ใจเป็นพิเศษค่ะ โดยหลังหว่านข้าวประมาณ สาม อาทิตย์ถึง หนึ่ง เดือน ต้องใช้ปุ๋ยสูตร สามสิบ ยี่สิบ ศูนย์ ในปริมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ และเมื่อข้าวอายุได้ หกถึงเจ็ดสิบ วัน เป็นช่วงที่กำลังตั้งท้อง ควรให้ปุ๋ย ยี่สิบ แปด ยี่สิบ เพื่อรองรับรวงให้เมล็ดข้าวแข็งแรงไม่แตกหัก โดยปุ๋ยหนึ่งกระสอบสามารถใช้กับข้าวได้ถึง สาม ไร่ ข้าวหอมมะลิของจังหวัดมหาสารคาม เป็นข้าวที่ดีมีคุณภาพ อีกทั้งข้าวหอมมะลิที่ผลิตในทุ่งกุลาร้องไห้ ยังได้รับการจดทะเบียนจากกรมทรัพย์สินทางปัญญา ว่าเป็นข้าวหอมมะลิที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ต้องขอขอบคุณปุ๋ยรุ่งอรุณ ที่มุ่งมั่นพัฒนาสูตรปุ๋ยที่ดีมีคุณภาพ ให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรไทย เพื่อพืชผลที่มีคุณภาพออกสู่ท้องตลาดได้อย่างยั่งยืนค่ะ